สวัสดีค่ะ เขานอนกันหมดแล้ว เรามาดื่มคอลลาเจนกันเถอะ ก่อนนอน อันนี้หนูเน่งใส่มาปิดมานะคะ น้ำน้ำคอลลาเจนใส่น้ำมาปิด ใส่แล้วอร่อยชื่นใจ ทำให้คอลลาเจนทำงานได้ดีขึ้นด้วยนะคะ พูดเสียงแรงไม่ได้เขานอนกันหมดแล้ว ไม่คาว ไม่มีรสชาติที่มันแบบไม่อร่อยกินง่ายค่ะนะคะ วันนี้ก็มาเชิญพูดอ่าอะไรนะคะ เอาเอาสังขารมาลงไว้ใน YouTube ให้เพื่อนๆได้ดูว่าเดี๋ยวต่อไปหนูเน่งจะมีหุ่นเป็นยังไง <laughs> ผิวพรรณเป็นยังไง หน้าตาเป็นยังไงนะคะ นี่ก็ เอ่อ น่าจะได้เดือนแล้วมั้งคะ กินโปรตีนมา ดูแขนดูแขนดูแขน ยังใหญ่อยู่ ไปแล้วนะคะทุกคน นอนหลับฝันดีค่ะ สวัสดีค่ะ